สองนาทีละสามนาทีละ
พี่ตีไปประมาณ ห้าร้อยทีมั้งพี่ยังไม่ติดเลย
มันออกเซฟบ้างยัง
โห
พี่ก็เลยแบบ
ยังยัง
เบื่อแล้วแบบไม่เอาละขี้เกียจไม่ตีละ
ไม่ออกเลยใช่ไหม
เชี่ย
เออ
ห้าร้อยทีห้าร้อยทีแล้วของพี่มันใช้ปูนแค่ห้าสิบอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้มศพเลยอุ้มศพเลย
ตอนนี้ได้เข้าสู่สภาวะ
อ๋อ
มาหนึ่งมาหนึ่งกำลังไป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 
ใช้น้อยยังพี่
ทุกท่าน
เพิ่มแล้ว
เลเบลเลเบลแล็ป
ได้เลยค่ะ
ใส่กรงใส่เกราะให้เรียบร้อยถืออาวงถืออาวุธปั๊มยงปั๊มยา
อะไรพี่ จะมาอุ้มอะไรไม่อุ้มหรอก
ถ้าไม่ออกเซฟกูแจ้งใบนะกูให้เวลาภายในหนึ่งนาทีเท่านั้นนะ
โหลครับ
save แล้ว save แล้ว save แล้ว
ลูกค้าผมลูกค้าผมลูกค้าผม
ห่อเพื่อนกูเหรอ
ลูกค้าผมลูกค้าผมอย่าอย่า
เหี้ยอะไรไอ้กะหรี่เพื่อนมึงอะแทงมั่วในเซฟไอสัตว์
มามา
เอาไหมเนี่ย
อเดมาช่วยกัน
เอาดิมันตีแล้วมันตีแล้ว
มาเดมาช่วยกันเร็วๆยกพวกเรามาให้หมดเลย
เนี่ยเอาเอาเอา
ยกพวกมึงอะอีกกระเทยแก่อย่าบ้าไอสัตว์
ควายโง่
โง่พ่อมึงอะกูชุบได้เออ อย่าบ้าไอสัตว์
มันชุบกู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 เชื่อป่ะมันชุบกู
ยกพวกเรามาพวกกระเทยแก่เหรอไอ้จอก
ลบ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  เฮ้ยพี่
เอาเองเหรอ ห่อเลยห่อเลย
อ๋อเหี้ยอะไรมึงล่ะ
ไอ้ควายชุบผิดโง่
ควายโง
่ พูดเองกูพูดเอง
ขอเสียงอย่างเท่าเลยเหี้ย
บูทเลยเอามัน ล่วงไอ้ควาย
แต่ไอ้ควาย
โง่ไอ้เหี้ยเด็กสมองน้อยไอ้สัตว์
นี่พูด อ่าโดนไอ้สัตว์โดน
อ่าดิสหนีโกโปกูมีโหมดดิสหนีเดี๋ยวกูแจ้ง
ไอ้มึงฆ่าที่ตายปะมึงห่อเลยห่อเลยมึงห่อมึงห่อมึงห่อไอ้เหี้ยในตัวนี้มีปูนไอ้ที่นี่มีปูน
เดี๋ยวกูแจ้งใบแป๊บหนึ่ง
กูมาแล้วแฮงแมนมันโง่ไอ้เหี้ย
อ้าวแย่งมาแล้วเหรอ
ห่อ อ่าดิสหนีด้วย ดิสหนีป่ะไม่ดิสไม่ดิส
ดีดีคนนี้ดีคนนี้ดี
โง่ไง ไอ้ควาย
เอาดิดดิดก็เรียบร้อยอ่ะ
บอกแล้ว
เดี๋ยวมันลูกค้าผมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
กูบอกแล้วมัน
ไอ
แล้วแล้ว
ผม
ดีสองสามไอดีไอดีสองสามสี่เจ็ดไอดีสองสามสี่เจ็ด
แล้วไงอะแต่มันห่อมันห่อผมป่ะคุณก็เห็นอยู่ป่ะ อ่า แล้วคุณช่วยมันทำไมอะผมถามเลยดิ
ก็มันจะ
ลูกค้าคุณก็แล้วแต่
มัน
แต่
มันจะซื้อของผมมาคุณ
แต่แต่ทำไมอะแต่คือมันมันห่อผมเพื่อนผมก็ต้องมาช่วยผมป่ะ
อ่ะผมจะไปรู้ไหมว่ามันห่อคุณหรือห่อใครคือมันนัดผมมาตรงเนี้ยผมจะไปรู้ไหมถูกไหม
ถูกป่ะ อ่า แต่ผมไม่รู้ครับแต่คุณช่วยมันไงแต่คุณช่วยมันทำไม
เออถ้าเกิดถ้าเกิดไม่เก็บเราก็อยู่เฉยๆดิ
ลูกค้าคุณลูกลูกค้าคุณคุณต้องอยู่เฉยๆเพราะมันมี
โอ้โห
story อยู่
ครับครับตามนั้นแหละครับตามนั้นแหละครับตามนั้นแหละครับ
ถูกไหมครับ ครับโอเคตามนั้นแหละ เออโดนแค่นั้นเนี่ย
หงอยดิไอสัตว์ขายของแล้วซวย
เฮีย
ขายของแล้วซวยเลย
กูงงเลยไอ้เฮียไอ้เฮียนั่นก็เลือนที่ผาอยู่ดีแบบมาด่ากูนู่นนี่นั่นไอ้เฮียแล้วมาไล่แทงกูไอ้เฮียแล้วห่อกูกูงงเต็กเลยไอ้เฮียอันนี้มันไม่ใช่ความผิดคุณหรอกเดี๋ยวผมชุบคุณขึ้นมาแล้วกัน
เดี๋ยวกูแจ้งใบแป๊บหนึ่ง
ไม่ผมผมโดนโป้งไป
โอเค
ไม่รู้ครับเพราะว่าหนึ่งคือคุณมาช่วยแต่ที่ผมชุบ อันนั้นนะครับ ผมบอกแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ